สวัสดีครับ สวัสดีเช้านี้นะครับ พื้นที่จำกัด เหมือนห้างหุ้นส่วน นะครับ วันนี้ผมจะมานะครับ ออม ออมไข่นะครับ ไข่สองฟอง นะครับ อันนี้ก็เครื่องเทศผมที่ผมจะใส่ กับออม อันนี้น้ำซุปนะครับ เทใส่ไปแล้วนะครับ น้ำซุปนะครับ ไข่สองฟอง นี่ครับน้ำซุปครับ ก็จะเห็นไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวผมจะยกให้ดูอีกทีหนึ่ง อันนี้ตำกระเทียมพริกไทยนะครับ กระเทียมกับพริกไทยแค่นั้นนะครับ เครื่องเทศ ตำหยาบๆใส่เลยทีนี้ ก็จะจุ่มสากกระเบือเลย นะครับ จุ่มเข้าไป สากกระเบือ อ่าใส่พริกไทยนี่ครับเดี๋ยวผมพริกไทย นะครับ พริกไทยกับกระเทียมตำ ใส่เป็นน้ำซุป ออมไข่ไข่น้ำนั่นแหละครับผม อ่า ต่อมานะครับ เดี๋ยวจากนี้ก็จะมาใส่เครื่องเทศ นะครับ เครื่องเทศมีอะไรบ้างนี่ครับ จะหั่นเครื่องเทศนะครับ นะครับ ลำดับแรกใส่ใบหม่อนก่อน ใบม่อนครับใบม่อนบ้านเฮานะครับ นี่ครับ ใบใหญ่ๆใบโตๆเลยนะครับ มันก็เริ่มจะ เฉาแล้ว เพราะมันอยู่หลายวันแล้วนะครับ เริ่มจะมีอาการบอบบอบบอบช้ำๆแล้ว แล้วก็เก็บออกครับตรงไหนที่มันช้ำ นะครับ ทิ้งไป ไฟลงหน่อยนิดนึง อ่า นะครับหั่นใบมอน หั่นใบมอนนะครับ ใบม่อนนะครับ อ่าใส่เข้าไปนะครับ ใส่ใบหม่อนเข้าไป ใส่เลย นะครับ ทีนี้ก็มะเขือ แล้วก็จะใส่ตาม หั่นตามใจชอบเลยนะครับมะเขือ หั่นสวยไม่สวยหั่นยังไงหรือไม่หั่นยังไงก็ตามสไตล์ตัวเองเลยนะครับ เราชิ้นใหญ่ชิ้นเล็ก ก็หั่นไป นะครับ กับข้าวทำกินเองเนี่ย มันจะอร่อยถูกปากเรานะครับ แต่สูตรของผมทำเนี่ย ผมทำกับข้าวผมจะไม่ใส่ ชูรสนะครับ ไม่ใส่รสดีนะครับ เนี่ย ใส่เลย เพราะว่ามันสุกช้าอยู่แล้วนะครับ อันนี้ผักกันจองไม่เกี่ยวเอาไว้กินกับส้มตำ นะครับประเดี๋ยวก็จะตำส้มตำนะครับ ขาด เสียไม่ได้ก็นี่ครับ ยาดี ชายสมชายต้องกระชายนะครับ ใส่กระชายเข้าไป หั่นเลยนะครับ หั่นยังไงก็หั่นไปตามใจเรานะครับ แต่บางคนบางท่านก็ ไม่ต้องหั่นก็ได้นี่ทำแบบนี้ครับ นะครับนี่สากกระเบือเลย นะครับแล้วนั่นก็จะกินง่าย ไม่กินง่ายหรอกครับมัน สะดวกต่อการ ทำครับรวดเร็วนะครับ เวลาเร่งด่วนใส่เข้าไป เนี่ยกระชายใส่เข้าไป นะครับ เรียบร้อยเสร็จจากนั้น ผมก็จะเติมด้วยซีอิ๊วขาว นะครับ เร่งไฟหน่อย ซีอิ๊วขาวผมก็หมดแล้ว หมดก็ไม่เป็นไร แน่นอนเวลานั้นก็ซื้อใหม่นะครับ ขวดนี้ก็ ทิ้งไป นะครับ ก็จะใส่ น้ำมันหอยแทนก็ได้ พอนะครับเดี๋ยวเค็ม นะครับ แล้วก็ ใส่ซอสลงไปนิดนึง นะครับเดี๋ยวเค็มครับ แค่นี้ ไม่ต้องใส่อะไรมากมาย เหลือผักที่เราจะเตรียมใส่สุดท้าย ก็เรียกว่าอ่อมนะครับอ่อมไข่ เนี่ย ผักชี ผักชีลาวบ้านเรานะครับผม หั่นรอไว้ใส่เลย ไม่ต้องกลัวตรงรากนี่ใส่เข้าไปก่อน ตรงนี้เอาไว้ใส่ทีหลัง ตอนที่ ใกล้ๆจะสุกนะครับ ผักอีตูพร้อม ก็คือใบแมงลักนั่นเอง ภาษาบ้านเฮาเรียกว่าผักอีตูนะครับเราใส่พร้อมกัน สุดท้ายนะครับ ทำง่ายกินง่ายไม่ต้องยุ่งยากนะครับ เรียบง่าย นี่เตรียมใส่ตอนตอนสุดท้ายนะครับ ไข่ ใส่รสนะครับ ใส่เลยตอกไข่ ฟัว ตอกใส่ข้างฝาผนังนี่แหละง่ายๆนะครับ ตอกใส่เข้าไป นะครับ คน ให้ไข่แตก แล้วก็ชิมรสชาติดูหน่อยนึงนะครับ แค่นี้ก็รู้ว่าอร่อยแล้วสำหรับผมนะครับ ไม่ต้องอะไรมากมาย รอสุกนะครับ ช่วงจังหวะที่รอนะครับ อันนี้เราก็ รอใส่ ขยับมาทางนี้ก่อน แล้วก็มาเปลี่ยนเรื่อง คำว่าเปลี่ยนเรื่องก็คือ เราก็จะมาตำ ส้มตำนะครับ ต่อไป นะครับ แน่นอน กระเทียมใส่เข้าไปนะครับ นี่ครับ วางก่อน ใส่พริก ใส่ไม่เยอะครับพริกผมไม่กินเผ็ดนะครับ เอาสามลูกพอแล้ว นะครับ ตำพริกไว้ ตำแต่พอหยาบ นะครับ ต่อมาเราก็จะมา เนื้อส้มตำนะครับเนื้อมะละกอ เอาแต่พอดี กินแต่พอดีกินทุกวันครับ เป็นยานะครับส้มตำตำบักฮุงนี่ครับผม เป็นยา ครับ หรี่ไฟลงหน่อยนึง โอ้ดี ไม่มี ไม่มีเม็ดเลยมะละกอลูกนี้ พอแล้วนะครับ พอดี เนื้อมะละกอเตรียมพอเตรียมเนื้อมะละกอเสร็จปั๊บ นะครับ ขยับมาต่อ นะครับ เราก็ใส่เครื่องปรุงของเราไป นะครับ มะเขือเทศ เนี่ย อันไหนช้ำเราก็ไม่เอา ใส่ไปเลย อีกลูกหนึ่งก็ได้เพราะชอบกินมะเขือเทศนะครับ ตรงไหนที่ช้ำทิ้ง นะครับ ใส่เข้าไปมะนาว ซอยบางๆนะครับ พอ เดี๋ยวมันเปรี้ยวใช่ไหมครับ แล้วก็ น้ำตาล นะครับ ชอบหวานก็ใส่เยอะ หวานน้อยก็ใส่น้อยอ่าผมชอบประมาณนี้ครับเพราะผมใส่มะนาวไปเยอะ ใส่เข้าไป นะครับ แล้วก็ ทำให้ละเอียดก่อนครับ น้ำตาลนะครับละลายง่ายนะครับ กดมะนาวให้ น้ำออกก่อน ให้ออกน้ำ เข้าท่าแล้ว ขาดไม่ได้ก็คือนี่ครับ ผมใช้ยี่ห้อพี่ไม้ครับน้ำปลาร้า ไม่ได้โฆษณาให้เขานะ หยอดเข้าไปนะครับ เมื่อกี้สีขาวผมหมดวันนี้ ผมต้องใส่อะไรแทน นี่แหละครับผมง่ายๆน้ำมันหอยเลย อร่อยเหมือนกัน เพราะปลาร้าเนี่ยมันก็อร่อยอยู่แล้ว คำว่าไม่กินชูรส มันก็ไม่พ้นชูรสหรอก ความหมายคือ อะไรล่ะ ปลาร้าเนี่ยมันเขาก็คงจะใส่ชูรสมาแล้วมั้ง นะครับ เราก็ชิมดูบ้าง อืม แซ่บแซ่บอีหลี แค่นี้แหละครับผม ก็ใส่เส้น โสเลเข้าไปเลยบาดเนี่ย นะครับ เนี่ย ครับ ชิม ชิมเบิง นะครับ ขาดอะไรไหม ไม่ขาด สุดท้ายเติมถั่ว แล้วก็โซเลเข้าไป เป็นว่าเรียบร้อยบริบูรณ์ กินง่ายถ่ายคล่องนะครับ ไม่ต้องกลัว เนี่ยครับ นี่คือส้มตำ ของผมวันนี้เดี๋ยวผมก็จะไปรอทานครับโอ้เข้าท่าชิมอีกคำหนึ่งก่อน อืม ครกเตรียมล้าง ทีนี้ ผมก็จะมาปรุงเนี่ย สุกแล้วครับเป็นก้อนแล้ว ไข่น้ำ ชิมอีกทีหนึ่ง นะครับ ใส่นี่ นะครับ ลงไปสุดท้ายนะครับ หอม มันจะเป็นอ่อมไม่ได้ถ้าเราไม่ใส่ข้าวคั่วนะครับ เนี่ย ข้าวคั่ว อ่อมไข่ ใส่ข้าวคั่ว ตะไคร้ขิงไข่ไม่ต้องใส่หรอกครับ มีอยู่แต่ไม่ใส่เอาแค่นี้ ใส่กระชายแล้ว เป็นอ่อมแน่นอน เจาะที่ไม้ลงไปหน่อยนึง นัวทีนี้ พอเลย แก้ว ชิม จะบอกว่าอย่างไร ก็ต้องบอกว่าแซ่บสิครับ แซ่บขนาด อ่า พอปิดไฟเลย อยากให้ดูใกล้ๆทีนี้ นี่ครับ อ่อมไข่ ร้อนๆเรียบร้อย กับส้มตำ เดี๋ยวจะไปทานแล้วครับ เดี๋ยวจะมาทานกันแล้วนะครับ ขอบคุณที่รับชมรับฟังนะครับขอบคุณครับ